สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญเรศทองรอด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล วันนี้จะมาพูดถึงแบบประเมินทดลองงานพนักงานใหม่ ซึ่งมีการประเมินทั้งหมด สอง ครั้ง คือ สามสิบ และ เก้าสิบ วัน ในส่วนของ สามสิบ วันแรกจะเป็นการแจ้งให้พนักงานทราบและปรับปรุงตัว ในส่วนของ เก้าสิบ วันจะเป็นการแจ้งให้พนักงานทราบว่าผ่านโปรหรือไม่ผ่านโปร หากไม่ผ่านโปรจะเป็นการแจ้งพนักงานล่วงหน้าหนึ่งงวดค่าจ้างตามกฎหมายกำหนด ในส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อสกุล รหัสพนักงาน วันเริ่มงาน ซึ่งในส่วนนี้ฝ่ายทรัพยากรบุคคล จะเป็นผู้กรอกข้อมูลให้รวมไปถึงสถิติการทำงาน และใบเตือน หัวข้อถัดไปจะเป็นหัวข้อของการประเมิน ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง ผลการปฏิบัติงาน จะพิจารณาจากคุณภาพ ความถูกต้อง และปริมาณของงาน สอง ความรู้ในงานและการเรียนรู้ จะพิจารณาจากความรู้ความเข้าใจในงาน สาม ความรับผิดชอบต่องาน จะพิจารณาจากความขยันหมั่นเพียรและความเอาใจใส่ในงาน สี่ การสื่อความ จะพิจารณาจากการสื่อสารงานให้ผู้อื่นเข้าใจ ห้า การทำงานร่วมกับผู้อื่น จะพิจารณาจากการติดต่อประสานงานกับผู้อื่น หก วินัยในการทำงาน จะพิจารณาจากการปฏิบัติตามกฎระเบียบและความตรงต่อเวลาในการทำงาน เจ็ด ความสามารถในการแก้ปัญหา จะพิจารณาจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แปด การเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา จะพิจารณาจากการรับฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เก้า ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จะพิจารณาจากการกล้าแสดงความคิดเห็นและพัฒนางาน สิบ ความเป็นผู้นำ จะพิจารณาจากการจูงใจและการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง ซึ่งในข้อนี้จะประเมินเฉพาะหัวหน้างานที่มีลูกน้องค่ะ หลังจากนั้นนำคะแนนรวมที่ได้เพื่อมาคิดคะแนนเฉลี่ย โดยมี สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง ตำแหน่งที่ไม่มีลูกน้อง จะนำคะแนนที่ได้หารด้วย สิบห้า และคูณด้วย สิบ วิธีที่ สอง ตำแหน่งที่มีลูกน้อง จะนำคะแนนที่ได้หารด้วย สิบเจ็ด และคูณด้วย สิบ หลังจากนั้นนำคะแนนเฉลี่ยที่ได้มาใส่ในช่องคะแนนรวมทั้งสิ้น และหักคะแนนความประพฤติ จะได้คะแนนรวมสุทธิออกมา เพื่อนำมาใส่ในเกณฑ์การประเมินผล ซึ่งมีอยู่ หก ช่วงด้วยกัน หลังจากนั้นสรุปผลการประเมินว่าพนักงานคนนั้นผ่านหรือไม่ผ่านทดลองงาน หลังจากนั้นผู้ทำการประเมินจะแสดงความคิดเห็นและเซ็นชื่อพร้อมลงวันที่ และส่งต่อให้ผู้จัดการฝ่ายเพื่อแสดงความคิดเห็นและลงชื่อพร้อมวันที่ หลังจากนั้นทางต้นสังกัดจะส่งให้ผู้จัดการฝ่ายหรือกรรมการผู้จัดการเซ็นอนุมัติผลการประเมินนี้ และส่งกลับให้ฝ่ายบุคคลภายในระยะเวลาที่กำหนด เมื่อฝ่ายบุคคลได้รับเอกสารแล้วจะเซ็นรับทราบรับเอกสารพร้อมเรียกพนักงานมาเซ็นรับทราบผลการประเมินค่ะ ในกรณีที่พนักงานอยู่นอกพื้นที่ ทางต้นสังกัดสามารถให้พนักงานเซ็นรับทราบผลการประเมินได้ทันทีค่ะ ถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการประเมินทดลองงานในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ